นี่ค่ะใบยอ ยาแก้ปวดเข่าอย่างดีนะคะ รอบที่แล้วนะคะ เราก็ใช้ใบยอกับเหล้าขาวค่ะ เราใช้ใบยอกับโซดานะคะ เพราะว่าเหล้ามันมีกลิ่นนะคะ บางคนแพ้ ใบยอล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ฉีกอย่างนี้นะคะ ฉีกเล็กๆค่ะ ได้ขยำง่ายๆนะคะ โซดานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เทใส่ลงไปค่ะ โซดากับใบยอค่ะ ยำเข้าไปนะคะ จะได้ละเอียด
นี่ออกน้ำดีแล้วค่ะ เขียวปัดเลย
นี่ใครที่อยากจะพอกทั้งใบก็ได้นะคะ คั้นเอาแต่น้ำก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหม เขียวปัดเลย แล้วก็เอาไปทาทาตรงที่เจ็บนะคะ หัวเข่า
ป้าตวยของเรานะ อายุ 79 ปี เข้า 80 อันนี้แม่หมอลีนะคะนี่ พอกให้แล้ว
พอกแล้วค่ะ จะได้เดินตรงๆหน่อย หายปวดหายเจ็บนะคะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างป้าตวย ตะเจี๊ยก
เป็นไงบ้างคะ เย็นหรือว่ายังไง
ตะเจี๊ยกอะนะ ออกเย็นๆนะคะนี่
เย็นๆค่ะ
กลิ่นก็ไม่ฉุนเท่าสุราขาวนะคะ เท่าพอกหัวเข่าไปแล้วนะคะ
เจ็บก็จะหายนะคะ
อาการก็จะดีขึ้นนะคะ
อาการเจ็บเข่าก็จะดีขึ้นค่ะ
ป้าตวยบอกว่าเย็นเย็นสบายสบาย ส่วน
ตำให้ดัง
หลังจากพอกแล้วก็ตำหมากนะคะนี่ ส่วนแม่ลีก็จะทานะ
ทาแล้วค่ะ
เราจะดูว่าระหว่างทากับ
พอก อย่างไหนจะดีกว่านะคะ
แต่รับรองว่ากลิ่นไม่รุนแรงเท่า
ไม่มีกลิ่นค่ะ นิดๆ กลิ่น
สูตรสุราขาวนะคะ
สูตรสุรานะคะ แม่ลีเมา เพราะว่ากลิ่นแรงค่ะ
ก็เลยหาสูตรอื่นนะ ตอนนี้ป้าตวยก็ตำหมากแล้วเนี่ย อารมณ์ดีแล้ว นี่นะคะ ระหว่างพอกก็ทานหมากไปด้วย โอ้ย มีความสุขนะคะ อร่อยค่ะ นี่ป้าตวยเอาออกแล้วนะคะ
ปีใบบุญเป็นบุญ
นี่เป็นสำนวนคนเฒ่าคนแก่นะคะ หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ดูดออกมา จะได้เดินได้แข็งแรง นี่นะคะ ก็เอาออกแล้วนะ ครบ 15 นาที ป้าตวยบอกว่าเย็นนะ ทาไปแล้วมันเย็น